อยู่ไสก็แม่
นี่
สี่เลยแม่
นี่
เอาอีกแล้ว
อ้าวร้องอีกแล้วมหาเฮงอยู่เนาะ
คนที่ลุก
โอ้ห้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ร้องไปก่อน
บ่ร้องโดนแล้วเด้อ
เออมานี่
เนาะ
ห้องเนี่ยนะ
พี่น้องเอ้ยมือบ่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แล้วครับเด้อ
เออ
เอามื้อนี้มาตามต่อให้แม่หน่อยนะครับเด้อ
แม่หน่อยมาแล้ว
แม่หน่อยเนาะครับเนาะ
ปู่แสนคำยาคำแก้วค่ะ
เลขธูปเพิ่นเนาะพี่น้องเด้อ
อย่าถิ่มเด็ดขาดต้องมหาเฮงเนาะเผลอบ่ได้ดิสำหรับเลขธูป
อย่าถิ่ม ได้ยินข่าวว่าจุดมาแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าทางช่องบ่ได้มาตามให้เนาะแต่ว่าก็มาเอาตัวเลขคือเก่า
แม่นกับตัวเดียวกันนะ
มาเอาตัวเลขนำคุณแม่เพิ่นคือเก่าเนาะสำหรับงวดวันที่2ที่จะถึงนี้พี่น้อง
อ่า
เอา
ตัวเลขก็คือ180ค่ะ
โอ้จุดแล้ว
ค่ะ จุดแล้วค่ะ จุดมื้อวันพุธวันกี้
วันพุธที่ผ่านมาเป็นวันพระของมื้อ
จ้าบุ๊ก
180
180เด้อพี่น้อง FC
180ค่ะ
อ้าว
ได้มาแล้วก็คณะจุดกันเกิดปาฏิหาริย์อยู่อย่างหนึงนี่แหละ
บ้าจังไดแม่
ล่มเป็นล่มไปเลยผู้จุดน่ะ
เอา
เป็นล่มขึ้นนั่งจังจังสีเนาะขึ้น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 
เอา
ล่มไปเลยแม่ก็เลยเอ้ายังหันยังหันยังหันสิเฮ็ดจังได๋หัน
เอาลมเลย
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้คันบ่
เพิ่นว่าเลขอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นวาจั่งซี้นะ
โอ้มีคนมาจุดบ่
จ้ามีคนมาจุด
โอ้
อ่า
ตามาจุดมาจุดแล้วเป็นไงก็แม่
มาจุดอันก่อนจุดน่ะกำลังสิจุดเนี่ยลูกเนี่ยแล้วนบมันบ่ธูปเก้าดอกน่ะยกมือขึ้น
โอ้มีการ
แม่ก็เลยว่าเอาเป็นหยังคือเป็นสิมันคือเป็นสิ
ล่ม
แม่นแล้วอันอยากได้เลขแล้วแม่ก็วางสิเนาะอยากได้เลขอยากได้แม่นๆสิเอาตัวใดเนาะยาให้ลูกให้หลานแน่อยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะสิใส่ถูกสินะ
อ๋ออยู่นี่แหละ
อยู่ในธูปอยู่ในธูป
แต่อยู่ในธูปนี่ละเพิ่นวางสินะ
โอ้ก่อนที่จุดเนาะแม่เนาะ
ก่อนสิจุด
อืม
ก็เลยให้เพิ่นหยิบธูปเพิ่นน่ะธูปเอามาสองอันให้เพิ่นหยิบตัวนั้นจุด
ให้เพิ่นเลือกเอา
จ้ะก็เลยนั่นวันนี้ก็ไปฝันหั่นล่ะ ผู้เพิ่นฝันเพิ่นก็ฝันดีอยู่ผู้มานำกันก็ได้
อืม
เป็น
เพิ่นก็ฝันว่าได้ใส่สร้อยทองพุ่นน่ะเอาไปเสี่ยงน่ะศูนย์เพิ่นเสี่ยงอัน0880นี่ล่ะ
0880
18
ที่แน่ๆเลขธูปได้180บ่แม่
180
18มาก่อนเนาะ
ค่ะ18
ศูนย์หลักหน่วย
ค่ะ
โอ้
มาบ่ได้เอากระดาษมามื้อนี้บ่ได้เตรียมพร้อม
โอ้
เจี๊ยบมาอยู่
โอ้ 180
จ้ะ 180 เลยหั่นนะ
ครับผม โอ้ สิมาอีกอยู่บ่เหรอ
ศูนย์สิมา
ศูนย์สิมาเด้
ศูนย์สิมาอีกเด้ จ้ะ เพราะ 18 ก็เพิ่งออกไปเนาะ
18 ไปแล้ว
18 ออกไป แต่ว่าก็ออกได้ทุกตัว
เออ
แม่น
มีโอกาสออกได้คือเก่าเลยพี่น้องเด้อ 10 ก็ยังออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เออ
แม่ตัดถิ่มเลยนะ แม่เขียนไว้อยู่ แม่ก็บ่ฮู้ว่าอันนั่นเนาะ แม่เขียนไว้ว่า โอ๊ย เขียนไว้ถ่าเจี๊ยบกันหน้าว่าซั่น ได้ให้เจี๊ยบเบิ่งกันหน้าว่าซั่น เขียนไว้อยู่เฮือนหั่น มื้อนี้เพิ่นมาทางนี้ซะละ
เงินเอฟซีว่าจังสิเห็นว่าซั่นว่า เด้อ แม่น้อยสิเขียนให้นะคะ
มันได้ โอ้ มันมักหั่นเด้
เลขมาก่อน เลขเขียนมาก่อน
เอาไหมนะ
ไม่เป็นไร
บ่เป็นหยังครับ
ตัวเดียวกัน
บ่เป็นหยัง
ฮะ
ต่อ เออ
อ๋อ
นั่น
อันนี้แม่บ่เอาเลยนี่ ตัดถิ่มเลยนี่
ฮะ
บ่เอาเลย
เอา ตัด ตีกรอบเสียๆ เป็นตะวันเน้น
อันนี้ร่องเลยนี่
โอ้ ตีกรอบนี่คือร่อง
อันนี้เด่นนี่
เด่น
แต่พอตัวนี้เอา เต็มเต็มเลย
เด่นมากๆ
ค่ะ
โอ้
จัดเต็มเลย
โอ้ ผู้ใดกวดได้กวด เน้นย้ำนะคะ เน้นย้ำเด้อค่ะ เด้อ อย่าป๋าอย่าถิ่มเด้อ เดี๋ยวสิว่าเมืองซื่อๆ มันฟันให้แล้วนี่
เสี่ยงแล้วค่ะ
เสี่ยงแล้ว
ค่ะ
โอ้
เสี่ยงแล้วก็ฝันดี ฝันดีทุกงวดหั่นแหละ แต่ว่างวดนี้มันดีคนละอย่างหั่นแหม
ใส่วิจารณญาณในการรับชม งวดก่อน เอฟซี
ได้กิน งวดนี้บ่ได้กิน มีแนวใดหั่นนะ
คนเอาของมาให้
จ้า เพิ่นเอาปลามาให้สามตัว
ฮะ
ได้ปลาสามตัว เขาใส่ถุงด่างจังซั่นน่ะ
ปลาสามตัว
ปลาสามตัว ก็เลยเอาออกตัวหนึ่งคือปลาตอง ปลาตองไก่นะ เอาออกตัวหนึ่งว่าให้เขาไปลาบสู่กินจังซี่นะ
อืม
ก็เลยว่าต้องเข้าเลขนะ
เกี่ยวกับ
มันก็เป็นแปดอยู่แล้ว
แปดปลาเนาะ
เนี่ยได้นะ
ได้ปลาสามตัว
แปด แปด ปลากับแปดด้วยปลาดิ มันเกี่ยวบ่พี่น้องเอฟซี
ปลา
ปลาตอง มันเป็นเจ็ด แล้วเจี๊ยบมันก็เป็นเจ็ดปลานะ
ปลามีเกล็ดบ่แม่
ปลามีเกล็ดตัวปลาตอง
โอ้ ปลาตองมีเกล็ดเด้อพี่น้อง อันนี้แอดก็ต้องไปดูปลาจริงๆ ใช่ไหม
คันปลาดุก ปลา
ปลาดุกไม่มีเนาะ
จังซี่นี่บ่มี โอ้ มันสิเป็นหกหรือเป็นแปดนั่นน่ะ ปลาดุก ก็ปลาแพ อันปลาแพนี่เป็นแปดแน่นอน
เออ นั่น ธูป
เนี่ยเลขธูป นี่จ้ะ อันนั้นเลขธูปนะ
เลขธูป
จ้ะ
180 นะพี่น้องเด้อ เลขอยู่ในนี่ออกมาหมดทุกตัวแล้ว เนาะ ทั้ง 18 ทั้ง 10
ออกแล้ว 10 บ่มาก็ยังมาได้เนาะ โอ้
ยังแต่ 80 ยังบ่
เออ เดี๋ยว 8008 นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บาทนี่
เลยเนี่ย
เออ งวดนี้
เต็มเลยค่ะนี่
เออ แต่ว่าอยู่ในกรอบนี่บ่เน้นเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าเน้นกรอบเด้อ บ่แม่นเด้อ อยู่ในกรอบนี่คือตัวรองเนาะ ที่ตัวเน้นๆก็คือ 80
รองนี่ออกบ่ได้ มหาเฮงนี่
ออกมาหมดแล้วครับผม เหลือตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย สำหรับงวดนี้เด้อ ปู่แสนคำเพิ่นได้มาจังซี่
จ้ะ
เนาะพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเลขตัวนี้ก็สิมักอีหลีเด้อ 180 นี่มันผู้จุดตัวเดียวกันคืองวดเลขเข้า 532 น่ะ
532
ที่เข้าสามตัวงวดนั้นเต็มๆ น่ะ
ครับผม
คือคนคนเดียวนี่แหละจุดน่ะ ที่เป็นลม
โอ้
ล้มตึงคือกัน
ล้ม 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 ล้มอีกแล้ว
ล้มงวดนั้นน่ะ ล้มก็เลขเข้าสามตัวนะ งวดนี้ก็ล้มอีกนะ
ห่วย
เออ ผู้เดียวกันมาจุด
ค่ะ ผู้เดียวกันมาจุดเนี่ย
เอ้า
โอ้ งวดนั้นมาจุดแกล้ม
ค่ะ ล้ม
แตกสามตัวเลย
แตกสามตัว
อ้าว
งวดนี้ก็เล่ามา แต่โคราชมาจุดแตกสามตัว
โอ้ย ทางช่องสิบ่มาพ้อเนี่ยเนาะ โอ้ แสดงวาสนาบ่ถึง
เอาจังว่า มันก็สิมีหั่นละ ครั้งต่อไป
โอ้
นั่น วันศีลมีหลายมื้ออยู่ค่ะ ศีลแปดกับศีลน้อย
มันพร้อมกัน ส่วนใหญ่เพิ่นหาโลกก็จะมันวันพุธไง มันก็ชนกันหมด
มันชนกันนะพี่น้อง
มันชนกัน งานมันชนกัน
แล้วค่อยมาเก็บตก
โอ้
เก่าหั่นล่ะค่ะ
ถ้าวันพุธนี่ส่วนใหญ่เพิ่นก็เลี้ยงวันพุธจังซี่
จ้า
ไม่รู้นะ อันนี้ก็
บาดนี้ก็ไปเห็นอยู่กระถางธูปอีกดิ
หืม
เห็นอยู่กระถางธูปนำปู่แสนคำอีก ไปทำความสะอาดเมื่อวานนี้
ครับผม
กับน้องท่านว่า ทำความสะอาดอยู่ศาลปู่แสนคำเฮาล่ะ เห็น 80 โลดนะงามๆ แต่ว่าบ่มีหนึ่ง
หนึ่งไม่มา
หนึ่งบ่มา
แม่น
โอ้ บ่แม่นเห็นยูทูบแม่นบ่นี่
บ่ค่ะ อยู่กระถางธูป
โอ้ อยู่กระถางต่างหาก
ค่ะ กระถางธูป
ก็ยังเห็นเป็น 80 อยู่
ค่ะ บ่เชื่อก็ให้เชิญ
ไปดู
เชิญแอดมินไปเบิ่งเลยค่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
จ้ะ ให้แอดมินไปเบิ่งว่า ใส่วิจารณญาณเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่
ครับผม
แม่นความแม่ว่าบ่ นั่นล่ะ
เอาพาไปแม่อีกรอบนึง
โอ้ ใส่
สามให้ เอ้ย ไม่ ไปเมืองด้วยเองเลย เอฟซีจะได้ดูว่าเพิ่นว่า
ย่างจังซี่ นั่ง
อยู่ไสก็แม่
นี่
สี่เลยแม่
เอาอีกแล้ว
เอาร้องอีกแล้ว มหาเฮงอยู่เนาะ
คนขี้ลุก
โอ้ย ฮ้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ร้องไปก่อน
บ่ร้องโดนแล้วเด้อ
เออ มานี่
เนาะ
เนี่ยนะ
พี่น้องเอ้ย มือบ่ว่างเด้อบาด
มือไม่ว่างก็เลย อาจจะ 10 นาทีแล้ว ไปต่อ <laughs> น้องรอก่อน
ฮ้อง ฮ้องว่าหันออกสามตัวเลยเด้อ
โอ้ย แม่นแม่น
8 618 ออกสามตัวเลยเด้อ วังใดหั่น
นั่น ดับอีก
ดับอีก บ่ อยากฮ้องก็ฮ้อง อยากดับก็ดับไปพี่น้องเอ้ย
แสดงว่ามี
อยู่ในหั่นบ่
จ้ะ อยู่ในรถมหาเฮง
มีแต่ 1 กับ 8 อีกคือเก่าเนี่ยแม่ อันสิ
อันสิว่างซั่นหันเจี๊ยบเบิ่งอีกเอียงได้ แม่สิเอียงไป
เอียง เอียง เอียง
เนี่ย 8 เนี่ย 0 คูณ 1 อยู่นี่
มันสิสามตัวโลดแม่
แคปภาพ
เห็นบ่หั่น
แอดมินเนี่ย
อันน่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
เนี่ย เนี่ย
โอ้ โอ้ เลข 8 งามอีหลี
เนาะแต่ว่ามันก็ขึ้นเป็นตัว
เนาะ แต่ว่าแอดมินซูมบ่ได้
เลข 0 เห็นบ่
08 โลดหั่นนะ เห็นนั่นน่ะ
ที่เราว่า
โอ้ 08 180 เนาะ ที่สำคัญเนาะ ที่แน่ๆ ปู่แสนคำเนาะ อันนี้ก็คือมาส่องเบิ่ง
กระถางธูป
กระถางธูปซื่อๆ เนาะพี่น้อง ก็มาตรงกันเนาะ เอาพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเด้อ เลขอยู่ในอันนี้งวดนี้ออกมาหมดสุดตัวแล้วเนาะ
แม่ไป
จ้ะ
เนาะพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่ง ออกแล้วออกอีก มีโอกาสมาทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ
180 นะคะ
ครับผม
แล้วก็ขึ้นอยู่ที่กระถางธูป
พี่น้องพุ่นนะ
แอดมินว่าซั่นว่า
รถแอดมินจอดอยู่ไกลๆ พุ่นพี่น้องเนาะ ฮ้องว่าหั่นก็ฮ้องแล้วฮ้องอีก
โอ้ย ขนคิงลุกไว้
ออกทั้งสามตัวเลยเนาะ 618 แต่ว่าได้เว้ากันอยู่ดิ ว่า โอ้ย รถอันเลขออกแล้วบ่ฮ้องอีกจักเทื่อ หัวแต่มาฮ้องอีกละบาดนี้ ได้เว้ากันอยู่ดิ โอ้ย รถฮ้องแล้วฮ้องอีก บ่ฮ้องจักเทื่อ หัวแต่มาฮ้องอีกนี่ พี่น้องเอ้ย เนาะ พิจารณาเบิ่งเอา เป็นแนวทางนะครับเด้อ สำหรับ
641
พี่น้องพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ สำหรับปู่แสนคำครับผมเนาะ 180 ครับผมเนาะ ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ